สำนักงานโครงการสอบวัดทักษะวิชาการระดับชาติ จัดการแข่งขันสอบวัดทักษะวิชาการระดับชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อให้นักเรียนทุกระดับชั้นในทุกพื้นที่ของประเทศ มีโอกาสเข้าถึงการสอบวัดทักษะวิชาการ และร่วมประเมินผลพร้อมกันอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ประถมศึกษาตอนปลาย มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย สมัครเข้าร่วมคัดเลือกด้วยตนเอง หรือสมัครผ่านโรงเรียนภาคีเครือข่าย สวช เพื่อร่วมสอบประเมินผลสัมฤทธิ์และความฉลาดด้านวิชาการ การแข่งขันแบ่งเป็น 2 รอบ คือรอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัด และรอบสุดยอดอัจฉริยภาพระดับประเทศ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดอัจฉริยภาพของแต่ละวิชา และแต่ละระดับชั้นในการชิงถ้วยพระราชทาน และนำผลงานไปต่อยอดการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น
การสอบสวชในครั้งนี้นะคะก็คือได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะจาก สมเด็จนะคะพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะในการได้โปรดเกล้าพระราชทานถ้วยรางวัลนะคะให้กับ ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดอันดับที่1นะคะในระดับประเทศของแต่ละช่วงชั้นและก็แต่ละวิชาค่ะซึ่งในปีปัจจุบันนี้นะคะก็มีผู้ให้ความสนใจนะคะแล้วก็ให้การ เข้าร่วมสมัครนะคะกว่า 100,000 ที่นั่งค่ะแล้วก็มีโรงเรียนภาคีเครือข่ายนะคะที่เข้าร่วมในการ เป็นสนามสอบนะคะร่วมส่งนักเรียนแล้วก็ร่วมเป็นสนามสอบกว่า 350 โรงเรียนค่ะในการสอบวัดทักษะนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มสาระค่ะก็คือมีคณิตศาสตร์ค่ะวิทยาศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะโดยการแข่งขันของเราค่ะแบ่งตามจัดตามประเภทการแข่งขันค่ะโดยเป็นประเภทที่1คือคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ค่ะประเภทที่2คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษค่ะและประเภทที่3คือไตรวิชาค่ะก็คือจะสอบทั้ง3วิชาเลยคณิตวิทย์แล้วก็อังกฤษค่ะ
ในเรื่องของการสอบ3วิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษนะครับเป็นตัวชี้วัดสำคัญในการพัฒนาประเทศในเชิง STEM นะครับหมายความว่านักเรียนเนี่ยจะต้องเรียนรู้ได้ทั้งในเชิงของคณิตวิทย์และภาษาอังกฤษนะครับผมโดยประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากอยู่แล้วในเรื่องของวิทยาศาสตร์ฉะนั้นการส่งเสริมในด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์จึงเป็นสิ่งที่ทำมาอย่างต่อเนื่องฉะนั้นแล้วเนี่ยการเสริมภาษาอังกฤษเข้าไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยเพื่อให้นักเรียนได้พิสูจน์และพัฒนาศักยภาพทางด้านภาษา เพื่อเตรียมพร้อมการเข้าสู่ การศึกษาในระดับสากลหรือระดับนานาชาติ ฉะนั้น สวช จึงให้ความสำคัญกับคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษเป็นอย่างสูงครับ แผนแม่บท 5 ปีข้างหน้าที่มีการวางไว้ สวช เนี่ยมองไว้ว่าเป็นศูนย์การสอบหรือศูนย์บริการทางวิชาการ รวมถึงประเมินผลสัมฤทธิ์เนี่ยนะครับ หลักที่จะนำข้อมูลสำคัญเนี่ยนะครับแลกเปลี่ยนให้กับหน่วยงานภาครัฐ โดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการในการนำข้อมูลดังกล่าวไปใช้ต่อในการพัฒนานักเรียนครูและโรงเรียนให้ตรงจุดในแต่ละภูมิภาคและพื้นที่ นอกเหนือจากการประเมินผลสัมฤทธิ์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนทุนการศึกษานะครับ แล้วก็สนับสนุนการศึกษาอบรมครูและนักเรียน ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหากภายใน 5 ปีเนี่ยนะครับ เราจะมีศูนย์โอลิมปิกวิชาการครบทั้ง 18 เขตทั่วประเทศ ฉะนั้นการเข้าถึงการแลกเปลี่ยนจะเป็นไปอย่างประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ก็สำคัญที่สุดสวช คือการออกนโยบายมอบทุนที่เรียกว่าทุนพัฒนาชาติสวชนะครับ ทุนพัฒนาชาติสวช คือทุนให้เปล่า โดยไม่ต้องใช้ทุนนะครับ ตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา ปริญญาตรีจนกระทั่งปัจจุบันก็คือปริญญาโทในต่างประเทศนะครับ โดยที่จุดประสงค์ก็คือการ ให้กับนักเรียนที่มีความสามารถแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ฉะนั้นนี่เป็นปีที่ 3 แล้วที่เราให้ทุนพัฒนาชาติสวช แล้วก็เราจะยังคงให้ต่อไป แล้วก็มีความคาดหวังว่าเราจะเห็นผลผลิตดีๆนะครับจากนักเรียนทุนสวช มา ทำงานเพื่อประเทศชาติมากยิ่งขึ้นครับ ในสถิติ 5 ปีที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นได้ว่านักเรียนถ้าแบ่งเป็นช่วงชั้น ถ้าแบ่งเป็นระดับชั้นเนี่ยประถมศึกษาตอนปลายจะยังคงให้ความสำคัญ และมีการผลักดันจากผู้ปกครองมากที่สุดในทั้ง 4 ช่วงชั้น ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการผลักดันตรงนี้เนี่ยนะครับ สถิติดีขึ้นในเรื่องของวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เราจะมีนักเรียนที่เกือบได้คะแนนเต็ม หรือแม้กระทั่งขาดแค่จุดทศนิยมนะครับ เพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่านักเรียนเขารู้แล้วว่าต้องพัฒนาตรงไหน เพราะว่าข้อสอบสวช ต้องยอมรับว่า อันนี้เป็นคำพูดจากคณะครูและนักเรียนว่าเป็นข้อสอบที่ยากที่นักเรียนสามารถที่จะมาวัดได้เลยว่าน้องเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจพื้นฐานตัวเองและพื้นฐานและความรู้ในระดับที่สูงขึ้นหรือไม่ ฉะนั้นสถิติ 5 ปีที่ผ่านมา เป็นตัวชี้วัดได้อย่างเป็นรูปธรรมว่า ผู้ปกครองให้ความสนใจและผลักดันในเรื่องของคณิตวิทย์เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะระดับประถมศึกษาตอนปลาย
ค่ะก็คือโดยส่วนใหญ่ค่ะก็จะเป็นทางการยื่นเป็นพอร์ตสะสมในแฟ้มสะสมผลงานในการ
ครับ
ยื่นเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวหลักเลยที่เด็กจะนำตัวรางวัลของเราไปใช้ค่ะ
ครับเพราะว่ามีบางมหาวิทยาลัยที่เอาเกณฑ์สวช เข้าไปอยู่ในเกณฑ์การรับรอบแฟ้มสะสมผลงานว่าหากคุณผ่านเกณฑ์การสอบแข่งขันวัดทักษะวิชาการระดับชาติเนี่ยคุณก็สามารถนำมายื่นได้ ฉะนั้นเราจะเห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมในการข้ามระดับชั้นมากขึ้นคือช่วงม.ปลายในการเข้ามหาวิทยาลัยจะเป็นทุนระดับมัธยมศึกษาครับเพราะว่ามัธยมศึกษาเนี่ยส่วนมากเนี่ยน้องๆเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับตามจริงค่าเทอมโรงเรียนรัฐบาลไม่ได้แพงมากนะฮะแต่ว่าบางครอบครัวต้องการปัจจัยจริงๆฉะนั้นนักเรียนมัธยมเนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่บางครอบครัวยอมแพ้จึงไม่สามารถสู้ต่อได้ เราจึงเข้าไปช่วยเหลือในตรงนั้นนะครับก็คือเป็นการให้ทุนจนจบระดับมัธยมศึกษานะครับให้กับนักเรียนในถิ่นทุรกันดารเอ่ยในต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดเอ่ยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือที่บ้านขาดแคลนทุนทรัพย์ครับ